แต่อย่างนี้พี่จิมคะถ้าพูดถึงทองเนี่ยจุดเด่นของมันพี่ว่ามันมีอะไรบ้างที่เราสามารถ store value ได้แน่นอนเก็บความมั่งคั่งได้ในระยะยาวที่สำคัญคือประวัติศาสตร์กว่าพันปีของเราเนี่ยทองมันเข้มข้นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับอือฮึ ครับผม คือต้องบอกก่อนว่าทองเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาทุกยุคทุกสมัยเนาะเป็นพันปีมาแล้วแล้วก็เรารู้เลยว่ามันสินทรัพย์ไหนก็ตามเนี่ย ใครที่เป็น trader ใครเป็นนักลงทุนจะรู้สินทรัพย์ไหนก็ตามที่อยู่มานานมันมีแนวโน้มจะอยู่นานได้อีกนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นเสมอไปนะแค่มีแนวโน้มมาอยู่นานได้อีกซึ่งทองคำเนี่ย prove มาหมดทุกวิกฤตแล้วนะครับงั้น value ของมันก็จะเพิ่มขึ้นมันอาจจะไม่ได้หวือหวามันอาจจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องวันนี้ขึ้นเป็น2เท่าในอนาคตไม่ขนาดนั้นแต่เราถือว่ามันเป็นความสบายใจเป็นความอุ่นใจนะครับกับบางสินทรัพย์อันนี้อาจจะผมพูดถึง Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีอื่นๆได้เลยนะครับแต่บางสินทรัพย์เนี่ยผมเข้าใจเลยความหวือหวามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งคนที่ชอบความหวือหวาจะชอบตรงนี้แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าในความอุ่นใจมันจะน้อยลงนิดหนึ่งเราตอบไม่ได้เลยนะอนาคตจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมแต่ว่า ผมเองมีความเชื่อในเรื่องของทฤษฎีผลประโยชน์อย่างหนึ่งว่าสุดท้ายจริงๆคนที่จะชนะจะเป็นคนที่ เป็นคนกลุ่มน้อยที่มีพลังนะครับงั้นคนกลุ่มนี้เขาก็จะสร้าง ตัวคริปโตเคอเรนซีของเขาขึ้นมาเองไปเหรียญของเขาเองซึ่งผมมองว่ามันทำได้อย่างที่ผ่านมาพี่วิชิตก็ทราบว่าเขาก็การสร้างตัว fork เหรียญของ Bitcoin ขึ้นมาเนาะมันจะเป็นตัว
จ้ะ
Bitcoin Cash ก็ตาม
จ้ะ
ทำหมดแต่ว่าไม่ดังเพราะว่าชุมชนไม่ยอมรับ
อ่า
เขาไม่รับแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดกลุ่มที่มีอำนาจเขา force ล่ะว่าเงินเนี้ยฉันมีทองคำ back up นะใช้จ่ายได้จริงนะฉันสามารถ transfer แล้วก็เร็วด้วยเหมือนกันเร็วด้วยมีทองคำ back up ด้วยแล้วชำระหนี้ตามกฎหมายด้วยแล้วไม่หวือหวาด้วยนะ
อ่า
ซึ่งกฎพวกนี้ถ้าเกิดคนที่เป็นรัฐบาลแต่ว่ามารวมกันซึ่งผมเชื่อว่าอาจจะมีในอนาคต อย่างเงี้ย จะทำให้ Bitcoin เนี่ยอาจจะเจอคู่แข่งที่เรียกว่า น่ากลัวแล้วกันแต่ไม่ได้หมายความว่า Bitcoin จะลำบากนะเพราะชุมชนเขาแข็งแรงต้องยอมรับ
จ้ะจ้ะจ้ะ
Bitcoin ชุมชนเขาแข็งแรงมาก
จริงๆจ้ะ จริงๆพี่ก็อยากจะ challenge ว่ามันสามารถจะ สร้าง digital currency โดยใช้
ครับ
ทองเหรอคะ
ทองคำพี่เชื่อว่ามันเกิดขึ้นแน่
อ่า
อืม
แต่ digital currency เป็นดิจิตอล มันอยู่ใน digital domain มันอยู่ในไซเบอร์
อ่า
อืม
ทองคำเป็น physical
อืม
มันเป็นอะตอม
อืม
มันอยู่ใน คลัง
อืม
อ่า
somewhere
อืม
มันเทียบกันยาก
อย่างเงี้ยเห็นอะไรเห็นอะไรเห็น
เอามันเทียบกันยาก
รอยต่อ
air gap เห็น air gap
อ่า
เห็น air gap ว่ารู้ได้ไงว่าอี
อ่า
มีจริงไหม
digital currency แกเนี่ยมัน peg one to one
อืม
แสดงว่าตรงกลางมันคืออะไร ตรงกลางมันคือ trust
อ่า
ถูกต้อง
trust ว่ามันเท่ากัน
อืม
แล้วตรวจสอบได้ไหมตรวจสอบไม่ได้ แล้วไปชิดถามว่า แล้วมึงจะกลับไป 1971 มึงจะกลับไปปี 1971ทำเชี่ยอะไร
อืม
นี่มันดิจิตอลแล้ว เพราะฉะนั้นอำนาจที่จิมพูดเมื่อกี้เนี่ย ในอนาคต is less important
อืม
แต่ถ้าเราพูดว่ามันน้อยลงใช่ไหมคะพี่แต่แสดงว่ามันยังสำคัญอยู่และเป็น backup asset ของหลายๆอย่าง
ถูกต้องครับ
อืม
ถูกต้อง
ใช่
ข้อดีของจิมก็คือพี่จิยอมรับเลย อยู่มา 5,000 ปี มันไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี Network Effect
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะได้เปรียบ Bitcoin Network แค่ 16 ปีเองจิมโอ้มันจะเป็น baby มากถ้าเทียบกับ
ใช่ครับ
5,000 ปีของ
อืม
ใช
ทองคำ
่
แต่ว่า ไม่มี potential
อ่า
มันมี potential ทีนี้ระหว่าง การเปลี่ยนแปลงระหว่าง paradigm shift เนี่ย คนก็บอกว่า ความผันผวนนี่มันแย่จังเลยอะ เวลาเราขึ้นเครื่องบิน จิม หรือเวลาขึ้นเครื่องบินน่ะเวลาจะ take off เนี่ยมึงได้ยินที่นั่งมันสั่นไหมมึงได้ยินเครื่องมันสั่นไหมแม่งโคตรผันผวนเลย
ตื่นเต้น
แต่ถามว่าแล้วปลายทางเราคืออะไรสูงขึ้นทุกวินาที
อ่าเหินเหินค่ะเหิน
ตัวเหินมันช่วงเหินมันเพราะมันกำลังขึ้นไปอยู่อีกเพดานหนึ่ง
อืม
คิดว่าจะถามให้เวลามัน อีก5 ปี 10 ปี เพราะว่ามันคือ future
จริงๆเราต้องบอกว่า Bitcoin นะถ้าจะสู้ทองคำเนี่ยเขาจะสู้ตรงไหนมากกว่า
อืม
สิ่งที่เขาจะสู้กับทองคำก็คือเขาก็จะมองว่าโอเคเขาเป็นสิ่งที่ transfer ง่ายทุกอย่างดูง่ายดูมีความปลอดภัย แต่ในความปลอดภัยนั้นก็ต้องแลกมาด้วยความที่เรียกว่าความ trust ความเชื่อใจในชุมชน
อืม
ทุกอย่างมีความเชื่อใจหมดอย่างเมื่อกี้พี่วิชิตบอกว่าเอ้ยมันต้องมีความเชื่อใจในสีเจิ้นผิงนะในธนาคารกลางนะ
อืม
แต่จริงๆทอง Bitcoin ก็ต้องมีความเชื่อใจในชุมชน ว่าทุกคนจะยังคงยึดมั่นในแนวคิดนี้อยู่ในขณะที่มีเหรียญอื่นที่เหมือน
ในตัวนี้อยู่
Bitcoin ทุกอย่างเลยสามารถจะเกิดขึ้นได้เลยนะเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลย ถ้าเขาเปลี่ยนความเชื่อใจตรงนี้มาพี่เหรียญเนี้ยผมถามว่า Bitcoin จะทำยังไง
อ่า
ถ้าวันหนึ่งมีใครสักคนเปลี่ยนความเชื่อมาตรงนี้ซึ่งโดยธรรมชาติทฤษฎีผลประโยชน์เนี่ย มันจะมีฮะถ้าเรามองทุกๆสินทรัพย์อะเวลาที่ขึ้นไปมากๆเข้ามันจะมีการ allocate ไปที่อื่นบ้างสลับกันบ้างถ้ามีใครสักคนทำมาคุณสมบัติดีทุกอย่างเลยแต่เปลี่ยนให้ตัวนี้มันมีความ
แข่งขัน
trust มากกว่าผมถามว่าชิ้นนี้ทำยังไงซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้จะมีเหตุการณ์นี้หรือเปล่าแต่ผมมีความเสี่ยงเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมก็จบวิศวะคอมมาเรารู้เรื่องโค้ดเรารู้สิ่งถึงความแฟร์ของ
อ่า
Bitcoin ว่า Bitcoin ทำมาเพื่อเปลี่ยนนวัตกรรมโลกไปจริงๆแล้วเขามีความแฟร์ในการที่จะเปิด white paper ให้ทุกคนเห็นว่าเขาทำอะไรได้บ้างในความแฟร์ตรงเนี้ยมันก็ทำให้ทุกคน copy ได้เหมือนกันมันอยู่ที่ความ trust เนาะงั้นจริงๆแล้วผมมองว่าทองคำไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลยครับเพราะตัวมันพิสูจน์ตัวเองมาตลอดทั้งชีวิตมันอยู่แล้วมันยังมี demand อยู่แต่สิ่งที่ต้องพิสูจน์คือ
อืม
Bitcoin ต่างหากว่าในชุมชนนั้นยังคง trust มันอยู่ไหมถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงการย้ายความเชื่อนั้นเปลี่ยนมา ผมถาม Bitcoin จะทำยังไงแค่นั้นเอง
อืม ประมาณว่าอนาคตของ Bitcoin อ่ะมันไปไกลแหละแต่มันจะไปได้ไกลแค่ไหนจะเทียบเท่า5,000ปีของทองคำหรือเปล่า
ใช่ อ่า
จริงๆพี่ก็อยากจะ มีไอเดียสำหรับทองคำนิดหนึ่งจริงๆพี่คิดว่าวันนี้จริงๆทองคำควรจะบาทละล้าน2
อืม
ล้าน ถ้าทองคำได้ ทำหน้าที่ของมัน
อืม
อย่างสมบูรณ์แบบ คือตั้งแต่ว่าระบบการเงิน
ค่ะ
ถูกฉีกออกจากมาตรฐานทองคำปี 1971 เนี่ย
อืม
แสดงว่าเงินที่มันเกิดขึ้นในระบบเงิน fiat เนี่ยมันเป็น credit system แล้วก็มันมีความไม่แน่นอน แสดงว่าทองคำมันควรจะที่พี่ชิตบอกว่าล้าน2ล้านแล้ว
ค่ะ
แต่ทำไมอ่ะหรือว่าทำไมจิมทำไมวันนี้บาทมึงไม่2ล้านอ่ะ
อืม
แสดงว่ามันก็น่าจะ
มีอะไร
ถูก manipulate มันน่าจะมีไม่รู้ทองคำกระดาษมีอยู่เท่าไหร่
อืม
มีคนสามารถจะเพิ่ม supply ทองคำให้คนได้ซื้อ future gold เยอะแยะมากมาย นี่คือ supply ที่มันยังไม่ได้ไปขุดจริงไปสำรวจจริงไปร่อนขึ้นมาจริงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นพี่ชิตเชื่อว่า ทองคำเนี่ยมันก็น่าจะลำบากที่จะไปเพราะว่าถ้าทองคำทำหน้าที่ของมันได้ถูกต้องแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นบาทละล้าน2ล้านแล้ว
อืมมันควรกระโดด
แส ดงว่า curve ของ you อะ paradigm ของ you อะได้หมดอายุไปแล้ว เพราะฉะนั้นทองคำพี่เชื่อว่า
อืม
มันเป็นเครื่องมือที่หมดอายุ
อืมอย่างนี้เราพูดถึงลักษณะภาพใหญ่ที่มันควรจะเป็นแหละแต่ถ้าเป็นรายย่อยล่ะคะพี่ถ้ามี100,000 บาทตอนเนี้ยพี่อยากเลือกทองหรือ Bitcoin ดี
สิ่งที่พิชิต คิดมาตลอดคือไอเดียของพิชิตอะไม่ใช่apply เฉพาะจิมหลิวพี่แล้วก็ทีมงาน แล้ว ชาวบ้าน ชาวไร่ ชาวนา เกษตรกรข้าราชการ ชั้นเล็กชั้นผู้น้อย ไอเดียไหนที่ทุกคนทำได้
อืม
พิชิตก็เลยคิดว่า Bitcoin ไง เพราะว่าเวลาเราจะ DCA เนี่ย ทองคำ100 บาท ยากละ นอกจากไปซื้อทองคำกระดาษโอเคไหม
ซื้อเป็นสัญญาไว้ก่อน
ถูกซื้อสักอย่างยากละ อย่างน้อยก็1สลึงอ่ะ1สลึงก็10,000ไอ้แต่วันเนี้ย มีเงินเหลือแดกอยู่100เงี้ยทำไงที่บอกว่ามันอยู่ที่ mindset ว่าฉันอยากจะเป็นคนเก็บออมแล้ว เพราะเราอย่าลืมว่าการเก็บออมเนี่ย มันคือแม่ทุกสถาบัน
ค่ะ
ก็
จริงค่ะ
คือ mother of capital เหตุผลต้องเก็บออมเพราะว่าอนาคตไม่รู้มีอะไรจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
อืม
ความไม่แน่นอนอะแน่นอนที่สุดแสดงว่ามนุษย์ต้องสามารถที่จะเก็บออมได้แต่ว่า100เก็บยังไง สัปดาห์ละพันเก็บยังไง มันเก็บไม่ได้แต่ขนาดว่าเวลาเราเก็บ
อืม
Bitcoin เนี่ย108 บาทเราก็ยังเก็บได้เลย เราก็เลยมีแก๊ง108 บาท ซื้อแม่งทุกวันอย่างเงี้ย ก็มีแก๊ง108 บาทไปที่ก็ตั้งแก๊งใหม่เลย108 1,900ไปที่แล้วก็สัปดาห์ละ1,900 บาทอะไรเงี้ย ก็เดือนหนึ่งซื้อ4ครั้ง
อืม
มี
ก็ 4,000 กว่าบาท
ก็ 4,000กว่าบาท ซึ่งทุกคนทำได้ นี่คือประเด็นเลยจะคิดว่าวันนี้เราไม่เคยมีoption ให้คนไทย สามารถจะเก็บออม ได้
ในยู
10 บาท 20 บาท 100 บาท ไม่มีสินทรัพย์ตัวไหนที่ทำให้คุณทำสิ่งนี้ได้ แสดงว่า Bitcoin มันเป็นเรื่องคนตัวเล็ก Bitcoin เป็นเรื่องของประเทศจนๆอย่างเราเนี่ยอย่างเรานี่แหละ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจ concept มันแล้วเนี่ยนี่คือโอกาสมหาศาลที่เราจะ leapfrog เราจะกลับมาเพราะว่าโลกกำลังเปลี่ยนผ่าน
อืม
นี่คือ bonus period อะไรเงี้ยมันที่ถามพิชิตบอกว่าราคา 90K เนี่ย ตีนดอยชัดๆอย่างเงี้ย
ยังตีนอยู่ใช่ไหมคะ
ตีนเพราะว่าในภาพพิชิตเนี่ย 2030 เนี่ย Bitcoin ของพิชิตมัน1 ล้าน US ดอลลาร์
โอเค อันเนี้ยตีนดอยที่หนูยังเข้าได้ ฝั่งนี้ล่ะคะ หนูว่าดอยแน่ๆ ถ้าหนูเข้าทองตอนนี้ แต่
อืม
คนที่ยังไม่กล้าลงทุน คนที่กลัวตกรถ พี่จิมแนะนำยังไงคะ
อ่า โอเคก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นวัตกรรมของการสะสมทองคำก็มีมากขึ้นไม่ต้องไปซื้อทองเป็นบาทมาเป็น physical เก็บละก็จะมีร้านทองต่างๆที่จะมีแอปพลิเคชันในการที่จะเข้าไปซื้อทองเป็น ไปฝากทองไว้ที่เขาแต่เราซื้อไปก่อนซื้อหลักร้อยหลักอะไรได้เหมือนกันเหมือนคริปโตเคอเรนซีเลยแต่ทองที่เขานะวันหนึ่งถ้าสะสมขึ้นมาครบสลึงแล้วเดินทางไปที่ร้านทองไปหยิบออกมาได้หรือจะฝากไว้ที่นู่นก็ได้ถ้าเรายังเชื่อใจเขาอยู่แต่ว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกันก็คือว่าเราก็สะสมไปปริมาณมากน้อยได้งั้นการลงทุนอ่ะมันไม่มีช้าเกินไปมันเริ่มได้ทันทีนะครับแล้วก็บางคนเข้าใจว่าจังหวะตอนนี้มันสูงไปไหมนะครับนะไม่ต้องซีเรียสอะไรก็
อืม อืม
DCA อย่างที่มันนโยบายคือ DCA อยู่แล้วนะงั้นลงมาก็สะสมขออย่างเดียวสินทรัพย์ที่คุณเข้าไปสะสมนะ มันเป็นสินทรัพย์ที่ถูกใช่ไหมถูกหมายว่าถูกต้องใช่ไหมมันเป็นสินทรัพย์ที่คุณฝากผีฝากไข้ได้จริงใช่ไหมถ้าคุณเชื่อแบบนั้นน่ะการ DCA สะสมไปมันคือสิ่งที่ถูกต้องที่ต้องทำอยู่แล้วแต่ถ้าคุณยังไม่มั่นใจเพราะอายุการ15 ปีกับ 5,000 ปีมันห่างกันถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็ไปเลือกที่มันโอเคกว่าที่มันมั่นใจงั้นทั้งสองสินทรัพย์นี้ยังตอบไม่ได้หรอกว่าอนาคตของทองคำไปได้อยู่แล้วแต่อนาคตของ Bitcoin ต้องพิสูจน์แต่ว่าถ้าเขาพิสูจน์ตัวเขาสำเร็จได้อย่างพี่พิชิตบอกเลยว่ามันจะไปไกลมากเพราะว่ามันถูกจำกัดด้วยปริมาณเหรียญแล้วชุมชนมันโตขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แต่คำถามคือต้องพิสูจน์ให้ได้นะต้องไม่มีการเปลี่ยนความเชื่อนี้นะทุกคนในชุมชนต้องแข็งแรงนะ
ยัง trust อยู่
ต้องทัดอยู่นะวันใดวันหนึ่งที่พวกคุณซื้อขายบนหน้ากระดานซึ่งบนหน้ากระดานมันไม่ได้มีเหรียญอยู่จริงเนาะบนกระดานเนี่ยไม่ได้มีเหรียญจริงเท่านั้นแต่เขาซื้อขายกันเกินปริมาณนั้นมันเป็น paper นะจดตัวเลขออกมาใช่
มี future มีอะไรอีก
เป็น paper จดมาว่าซื้อเท่านี้แต่จริงแล้วเหรียญมีไม่ถึงคุณต้องเข้าใจว่าทุกครั้งที่ Bitcoin ถูกกระแสซื้อสะสมมาเรื่อยเนี่ยมันจะมีวาฬตัวใหญ่ที่เขามีเงินอยู่ใน cold wallet อยู่แล้วอ้าวขึ้นมาเขาก็พร้อมขายงั้น อย่าแปลกใจว่าทำไมเราต้องพยายามบิวสินทรัพย์นี้เพราะว่าวาฬตัวใหญ่พยายามจะกระจายออกไปให้ชุมชนให้กว้างมากขึ้นเพื่อสร้างความเชื่อ ถ้าชุมชนนี้ยังถืออยู่แล้วยังเชื่ออยู่ Bitcoin ยังโตได้อยู่งั้นสิ่งนี้ก็จะหมุนวนต่อไปงั้น
continue ต่อไป
คุณก็ต้องมีความเชื่อในสินทรัพย์นี้ สร้างความแข็งแกร่งกระจายออกไปมันสังเกตไหมว่าทำไมคน Bitcoin ถึงบอกว่า Bitcoin ต้องดีๆเพราะเป็นการกระจายไงให้ฝากกันถือช่วยกันถือมันเป็นความแข็งแรงของชุมชนเขาแต่ตราบใดก็ตามที่ความเชื่อนี้เปลี่ยนไป ต้องระวังเพราะที่ผมผ่านมาในประสบการณ์การลงทุนเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอคนที่มาเป็นคนแรก อาจจะไม่ต้องเป็น winner เสมอไป